งานพัฒนาการจัดบริการสังคมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นผู้แทนของผู้ท่านผู้อำนวยการศูนย์นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ ขอกล่าวต้อนรับนะคะ คุณอ๋อม ดารา ช่องเจ็ดสีพระเอกช่องเจ็ดสีที่ผู้สูงอายุของเราชื่นชอบนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดคุณอ๋อมนะคะ แล้วก็ได้นำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิ่งของมาบริจาคให้คุณตาคุณยายนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณอ๋อมนะคะ มาพูดคุยกับคุณตาคุณยายนะคะ คุณตาคุณยายที่บ้านราชสังเวชนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ แหมมีเวทีด้วยแต่ว่าขึ้นเวทีมันสบายไปนะครับ ก็ ต้องขอสวัสดีคุณตาคุณยายแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วม เลี้ยงข้าวกลางวันคุณตาคุณยายแล้วก็เอาของมาแจกมีขนมนะครับ แล้วก็มีเสื้อมาแจกด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่มาให้แล้วก็ ขอบคุณครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาสร้างความสุขนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันมาเป็นผู้ผู้ให้ร่วมกันกับแฟนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม ก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อเริ่มแจกเลยนะ คุณตาคุณยายหิวหรือยังครับ หิวแล้วเนาะ ไม่ต้องตอบดูจากสีหน้าก็รู้แล้วนะครับ เรามาเริ่มทานก่อน เดี๋ยวก่อนไม่ถามคุณตาคุณยายแฟนคลับเราหิวยังครับ โหนั่นหิวดังมากเลยเนี่ย แกงป้ายไฟเลย
ตอนนี้บอกว่ามัน
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวกับมีแกงเขียวหวาน
โอเค เมนูเรานะครับ มีก๋วยเตี๋ยว
แต่ ถ้าสมมุติว่าเขาเอาเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟถ้าถ้าก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วอยากทานเอ่อแกงก็แกงเขียวหวานก็บอกนะคะ เดี๋ยวจะได้มาเสิร์ฟนะคะ
อ่ะเราจะเริ่มจากเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณตาคุณยายท่านไหนอยากจะทานแกงเขียวหวานก็บอกได้นะครับ อ่ะพวกเรามาช่วยกันครับ
พวกเราไปสิคะ พวกเราไปค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะไม่ต้องไปค่ะยืนรอๆอยู่แถวนี้ก่อน
ตรงไหนฮะ
อยู่แถวนี้นะคะ
ไม่ผมเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอามาแล้วอ๋อมก็ส่ง
อ๋อ ไกลไหมพี่ ใครส่งหมายไหม ห้องเหรอ โอ้ยจานเนี่ย
คนเลย อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ ทุกคนเลย
เอาไหม ซ่อมก็มีนี่ลูกนี่ไงซ่อมเอา
น้ำได้
ช้อนนั้นไปใส่ขนมลูกคนละช้อนกัน ให้ใส่ให้ตักน้ำ
เบนมาด้วยเหรอ
ถ่ายอาหารให้ดูอะเธอ
เรามีตั้งสองหม้อนะอย่าเดียว
แล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวขนมจีนแจกทุกคนเลยเหรอ
เออไม่ก็แล้วแต่ไงว่าเอามา
ได้ได้จ้ะ ใครมาช่วยถือจานป้าหน่อยครับป้าไม่ต้องถือ
อยากทำบุญ ใคร ใครทานใครจะทานแกงคะแกงเขียวหวาน
ขนมจีนไหมครับเอาด้วยไหมครับ เดี๋ยวให้คู่เลยไหม
ได้ได้ถ้าให้คู่นี้จะทานหมดกันไหม ไม่เป็นไรเอาเอาที่ว่าใครใครทานดีกว่า
อาจารย์จะบอกไหม
บอกสิคะต้องบอกอยู่แล้ว
ได้เอาขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวครับ เอาสองอย่าง ไม่ไม่จะมีก๋วยเตี๋ยวครับ ได้นั้นนะครับ ครับ
มาหนูถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามช้อนมาให้นะคะ เดี๋ยวไปตามช้อนข้างล่างอ๋อช้อนมีเหรอคะไม่ต้องอ๋อ
ไม่ช้อนมา
เขาเขาจะมีช้อน
ตามด้วยไหมครับ เอาวันนี้ไม่มีช้อนเลยครับ
ไม่ไม่ก็เอามา
นะครับ
อืมพอเรามารับ เขาจะหมุนไปทางไหน
ถ้าใครอยากเอ่อเพิ่มบอกนะคะ
ครับ ครับ
ชาร์จไม่ทัน
ครับ ขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เลยยายกินตาม
ขอบคุณครับ
มีอีกไหม
ไหน เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม ครับผม
มันเป็นแกง
วันนี้เป็นแกงขนมจีนนะครับ ใครจะเอาเพิ่มบอกได้นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้คำอวยพรเยอะเลยวันนี้ ขอบคุณนะครับทานเยอะนะครับขอบคุณครับ คุณยายนี่เป็นขนมจีนนะครับถ้าจะเอาก๋วยเตี๋ยวบอกได้ครับ กินแกงอะไร กินแล้ว บอกได้นะครับ มีช้อนส่วนตัว อ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับทานเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ครับทานเยอะๆนะครับเติมได้นะครับคุณยาย ครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวได้ครับ นี่ครับจีนนะครับ นี่ก่อน อ่ะนี่ครับ ขอบคุณครับ ได้ข้าวเตี๋ยวมีอีกนะครับเติมได้นะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ทำหน้าทำตาไปเนี่ย แหมบ่นจัง
อ่าคุณยายครับขนมจีนนะครับ
อ่าขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ คุณยายครับขนมจีนนะครับมีก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับทานได้เยอะๆขอบคุณครับทานเยอะๆนะครับคุณยาย
ที่หล่อจัง ขอบคุณ
ขอบคุณครับ คุณยายครับขนมจีนนะครับมีก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวอีกได้นะครับ อ่าไม่น่าเผ็ดมากครับถ้าเผ็ดเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับขนมจีนครับแกงเขียวหวานนะ อยู่จากอยู่ที่กรุงเทพครับ
นะ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
กรุงเทพมันสร้าง
ครับ
ได้ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับผม
ย้ายคนยุทธยา
อ๋อคนที่นี่เหรอครับ
จังหวัดนี้แต่บ้านอยู่ข้างใน
ครับคุณยายแข็งแรงมาก
แกงอร่อย
ครับ ทานเยอะๆนะ
ย้ายตัวคนเดียวก็เลยมาอยู่นี่
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวด้วยครับทานก๋วยเตี๋ยวไหมครับขอก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยก่อน คุณยายครับนี่นะครับ เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวให้นะครับ อืมคุณยายทานสองอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน ครับผม ครับผม <laughs> คุณยายอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ โอ้โห คุณยายครับก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับนี่เลย กินกินสองอย่างเลยนะครับขอบคุณครับ
มีแว่นไหมคะ
แล้วนึกไงถึงมาเรียนที่เนี่ย
ก็ <laughs> ยังไงดีก็อยากมาเลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่ไม่ว่าเคยเห็นไปไปที่นครปฐมหรือยังไง
อ๋อผมวนวนไปเรื่อยๆครับไปทุกที่ครับครับผมไปเรื่อยๆครบแล้วเนาะ อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอครับ
อันนั้นไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเอาไม่เป็นไร
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะ
ของก๋วยเตี๋ยวอีกชาม
เอาเอาขอก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
เตี๋ยว
มีอีกไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ๋อ
ค่ะ
คุณยายครับวันนี้เป็นเส้นบะหมี่ได้ไหมครับ
เป็นเกี๊ยวมาก
เอาไหมครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเส้นอะไรครับ
นี่ไงนี่เส้นเล็กนี่
เส้นเล็กครับ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ
อันนี้อะไร
เป็นตู้เส้นเล็กก็มีไหมครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับคุณยาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววางอยู่เนี่ย
แล้วอันเนี้ย แล้วมีเส้นเล็กไหมครับ คุณยายครับเส้นเล็กมาแล้วครับ นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับใช่ไหมคุณยายดูก่อน
ค่ะค่ะ
อ่า
ขอให้น้องอ๋อมคิดอะไรสมความปรารถนา
ขอบคุณครับคุณยายถ่ายรูปกันหน่อยครับ
<laughs>
คุณยายมองกล้องเลยครับ
นี่เนี่ยมองกล้องหน่อยมองกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดติดติดหน้าอ๋อมด้วย
ขอบคุณครับนี่ก็มี
น้องอ๋อมเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ <laughs> คนไทย
จมูกโด่งเหมือนลูกครึ่งเลย
ไปไหมไปติดเตียงซะหน่อยดีกว่าไหม
หน้าที่การงานก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เป็น
ขอบคุณครับ
เป็นพ่อคน
ขอบคุณครับ
แสดงจนเป็นพ่อเป็นแม่
ขอบคุณครับ นี่ครับยายทานเลยครับ นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> พอแล้วค่ะ
<laughs>
เออไม่หาหนูหน่อยนี่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
รักมากๆไหม
อร่อยไหมครับ
รักมากไหม
อร่อยไหมครับ
รักมากไหมเนี่ย
มากนะเนี่ย
กอดเลยกอดเลย
<laughs>
กอดอีกทีหนึ่งกอดโอ้ยหอม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทานเยอะๆครับทานเยอะๆครับเดี๋ยวทานเยอะๆนะครับ
บอกทีนึงก่อนที่หลอก
คุณยายเขาบ้าจี้
หล่อไหม
เห็นไหมเนี่ยแกล้งคุณยายแกล้งกันอยู่
หล่อหล่อแล้วทำไง หล่อแล้วทำไง หันไปมองด้วย
ทำไงทำไง
หอมสิคุณยาย
ทำไงนะเอ้าโอ้
เออ
ได้เจ๊
ขอบคุณครับยายทานเยอะๆครับ โดนเพื่อนแกล้งอันนี้ขนมหวานเอ้ยคุณยิ่งไทยยังทานอยู่เลยนะวางกันเลยเหรอ วางไปก่อน